ทุกคนวันนี้เราจะไปประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ แต่เมื่อกี้เราขึ้นเครื่องบินมาแล้วเรามาที่รถไฟ คาชิจิ เพราะเราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วเรามา
ไปไหน
ไปที่ญี่ปุ่นคันจิ ไปที่สถานีคาชิจิครับ
รถที
อะไรอ่ะ
รถหนัก
รถหนักได้ไงอ่ะทุกคนรถเสีย
เดี๋ยวจะ
รถแต่เมื่อกี้พังนะคะไม่ใช่เสีย อันนี้เขาเปลี่ยนรถใหม่แล้ว เราจะไปกันนะ เราเจอกันที่หน้าดาว เราไม่ถึงนะครับ มันจะถึงแล้ว ถ้าเอาไว้ดูชมข้างนอกนะครับ อู้สีอูสวยมากเลย เอามีคนมีออน มีคน ประเทศนี้อยู่ด้วยอ่ะ มีคนประเทศเราอยู่ด้วยเราเราต้องพูดกับเขาก่อนว่า สวัสดีค่ะ ไอมาประเทศญี่ปุ่น
ถึงบ้านเองแล้วบ้านเองอ่ะ
อาจจะไป ฮะ
บ้านเอง
ไม่ใช่จะไปประเทศญี่ปุ่น
เอาไปที่ลิกิ
เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็บอกว่าจะให้พา วันนี้ เราจะไป ซื้อขนมที่ประเทศไทยเดิม ของพวกเรา ฉัน จะกลับประเทศแล้วจะเป็นยังไง ไปดู อี พี สาม อี พี ห้ากันนะครับ ไป อี พี ห้า